บทที่แปด กุมชะตา ชีวิตในกรุงเทพ วันเวลาและรายละเอียดจนถึงวันที่ออกจากพิชัย เลือนรางเต็มที น่าจะเป็นเพราะผมตื่นเต้นและกระวนกระวายใจ ผมเก็บข้าวของเสื้อผ้า บอกลาครอบครัว และเดินไปสถานีรถไฟ ผมเคยมีวิถีชีวิตค่อนข้างเงียบในเมืองเล็กๆอย่างพิชัย ไม่รู้ว่าชีวิตในกรุงเทพจะเป็นอย่างไร ไม่เคยเดินทางไกลคนเดียวมาก่อน จึงกังวลและกลัวมาก เพราะไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง เมื่อรถไฟใกล้ถึงกรุงเทพ ผมเห็นว่าเมืองใหญ่มาก หลังจากนั่งรถไฟหลายชั่วโมงก็มาถึงกรุงเทพ ผมก้าวลงจากรถไฟมองไปรอบๆ ไม่เคยเห็นคนมากเท่านี้มาก่อนในชีวิต รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่ทุกที่ จอแจ พลุกพล่าน และหนวกหู กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่และมีมลพิษ แต่อาหารอร่อยที่สุด เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมอยู่ด้วยตัวเองจริงๆ ชื่ออย่างเป็นทางการของกรุงเทพมีความแตกต่าง เพราะเป็นชื่อสถานที่ที่ยาวที่สุดในโลก คือ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ หมายถึงพระนครอันกว้างใหญ่ดุจเทพนคร เป็นที่สถิตของพระแก้วมรกต เป็นนครที่ไม่มีใครรบชนะได้ มีความงามอันมั่นคงและเจริญยิ่ง เป็นเมืองหลวงที่บริบูรณ์ด้วยแก้วเก้าประการ น่ารื่นรมยิ่ง มีพระราชนิเวศใหญ่โตมากมาย เป็นวิมานที่ประทับของพระราชาผู้อวตารลงมา ซึ่งท้าวสักกเทวราช พระราชทานให้พระวิษณุกรรมลงมาเนรมิตไว้ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นเมื่อใด หรือด้วยสาเหตุใด แต่สุวรรณลูกชายของแม่เลี้ยงเสียชีวิตก่อนวัยอันควร พ่อของแม่เลี้ยงเสียชีวิตเช่นกัน โดยเหตุนี้แม่ของเธอ น้องชายสองคนกับน้องสาวสามคนจึงย้ายมาอยู่กรุงเทพ โดยความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ จากแม่เลี้ยงตั้งแต่วันแรกที่ผมมาถึงกรุงเทพ ผมจึงได้งานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แม่กับเสง น้องชายของประทุม ทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แต่น่าเสียดายที่ร้านนั้นไม่เปิดรับคน เสงจึงหางานให้ผมทำกับร้านขายไก่ที่เป็นร้านคู่แข่ง ผมมาถึงกรุงเทพเมื่อเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง คิดถึงบ้านทันที และร้องไห้ทุกวันนานหนึ่งอาทิตย์ ผมอายุ สิบหก ปี อยู่ในเมืองใหญ่ที่ไม่คุ้นเคย ไม่รู้จักใครเลยนอกจากตัวเอง ผมคิดถึงทุกอย่างเกี่ยวกับพี่ชัย ครอบครัวผม บ้านผม เพื่อนฝูง และความเงียบของเมืองเล็กๆนั้น โทรหาครอบครัวก็ไม่ได้ เพราะมีโทรศัพท์ไม่กี่เครื่องในพิชัย และบ้านพ่อไม่มี โทรเลขก็แพง และใช้เฉพาะส่งข่าวด่วนเป็นหลัก ต้องส่งต่อจากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่งจนถึงมือผู้รับ บางครั้งไม่ถึงจนกว่าจะสะดวก ทางเลือกที่ดีที่สุดคือไปรษณีย์ไทย ซึ่งใช้เวลาเจ็ดวันหรือประมาณนั้น ใน สิบห้า วันแรก ผมทำงานที่ร้านอาหารวิเศษไก่ย่าง ได้เงิน ห้าสิบ บาท เท่ากับ สองจุดห้า ดอลลาร์ ตามอัตราแลกเปลี่ยนสมัยนั้น ผมค่อยๆปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ การหาเงินช่วยได้ ผมได้ค่าจ้างจากร้านอาหารเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับ หก ดอลลาร์ ทำกะละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง อาทิตย์ละ เจ็ด วัน โชคดีที่ได้ทิปเดือนละประมาณ หนึ่งร้อย บาท หรือ ห้า ดอลลาร์ สองเดือนต่อมา ผมเริ่มสอนพิเศษให้ลูกสามคนของเจ้าของร้าน และได้ค่าสอนเพิ่มอีกเดือนละ ยี่สิบ บาท หรือ หนึ่ง ดอลลาร์ งานร้านอาหารเป็นชีวิตแบบเบ็ดเสร็จ มีอาหารกินวันละสามมื้อ มีที่พัก มีน้ำให้อาบ ทั้งหมดฟรีสำหรับลูกจ้าง ร้านอาหารเป็นตึกสามชั้นที่เป็นห้องอาหารทุกชั้น ตอนกลางคืนชั้นสองและชั้นสามจะกลายเป็นที่พักคนงาน โต๊ะสี่เหลี่ยมที่ให้ลูกค้านั่งทานตอนกลางวัน ถูกเลื่อนเข้ามาชิดกันกลายเป็นเตียงให้คนงานนอน เราแต่ละคนเตรียมหมอน ผ้าห่ม เสื่อและมุ้งมาเอง ผู้ชายผู้หญิงนอนแยกกัน ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ลูกจ้างแต่ละคนมีตารางงานและหน้าที่มอบหมายให้ทำ กิจวัตรประจำวันของผมเริ่มตอนหกโมงเช้า คือช่วยเปลี่ยนห้องนอนกลับมาเป็นห้องอาหาร แล้วช่วยจัดเตรียมร้านสำหรับวัน เครื่องนอนของลูกจ้างทุกคนเก็บซ่อนไว้ในโรงรถของเจ้าของร้าน ซึ่งเป็นที่เก็บรถและอุปกรณ์ก่อสร้าง ผมอาบน้ำตรงลานด้านนอกติดกำแพงร้านกับเพื่อนร่วมงาน บางทีก็มีผู้หญิงด้วย ถ้าต้องอาบกับผู้หญิง เราจะหันหลังให้กันอย่างสุภาพ เพื่อความเป็นส่วนตัว เราจะนุ่งผ้าสรงอาบน้ำ เราตักน้ำจากรางน้ำราดตัว โดยนุ่งสรงตลอดเวลาขณะอาบ อาบเสร็จก็กินอาหารเช้าพอร้านเปิด ผมจะเสิร์ฟอาหารทั้งวันจนถึงปิดร้านสี่ทุ่ม พ่อครัวทำอาหารให้ลูกจ้างวันละสามมื้อ แต่ละมื้อมีข้าวและกับข้าวสองสามอย่าง ผมเสิร์ฟอาหารตั้งแต่ร้านเปิดยันร้านปิด พอปิดร้านเราก็กินอาหาร ทำความสะอาดบริเวณที่เราเสิร์ฟ ผมจะอาบน้ำอีกครั้ง และคลานขึ้นโต๊ะนอน ตอนนี้ผมเริ่มชินกับกิจวัตรและสภาพแวดล้อมแล้ว กรุงเทพเป็นเมืองที่มีคนหลายชาติมาก และได้รับอิทธิพลอย่างหนักจากแฟชั่น และเพลงสไตล์ยุโรปและอเมริกา สังเกตว่าหนุ่มไทยส่วนใหญ่ที่อยากทันสมัยจะสวมกางเกงลีวาย วิทยุทั่วทุกที่ในเมืองจะเปิดเพลงของ The Beatles Elvis Presley Nat King Cole Doris Day และอีกหลายหลายวง ผมคลั่ง Elvis Presley ด้วย และเริ่มทำผมทรงเดียวกับเขา คนอเมริกันอีกคนที่ผมอยากเลียนแบบคือนักเพาะกายชื่อสตีฟ ริฟ ริฟชนะมิสเตอร์เวิลด์และมิสเตอร์ยูนิเวิร์สตอนอายุ สี่สิบ ปลายๆ และแสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลายเรื่อง ทำให้เห็นกล้ามเป็นมัดๆ เพื่อนผมที่ร้านอาหารเอารูปริฟให้ดู พอเห็นรูปผมก็อยากเป็นเหมือนสตีฟ ริฟ แต่ละเดือนผมจะเอาเงินสดที่หาได้ยากเย็นไปซื้อน้ำมันแต่งผมตันโจจากญี่ปุ่น เพื่อจัดแต่งทรงผมให้เหมือนเอลวิส และซื้อน้ำมันเพาะกายสตีฟริฟมาด้วย เพื่อช่วยให้ผมมีกล้ามขณะยกน้ำหนักในโรงรถของร้านอาหาร หลังจากพยายาม สองสาม เดือน ตัวผมก็เริ่มเหมือนกบ
Sad sack was sitting on the block of stone, way over in the corner, weeping all alone.
เกือบทุกวันผมจะสอนพิเศษให้ลูกเจ้าของร้านประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนกินอาหารเย็น การสอนพิเศษทำให้ผมได้รับเงินมากกว่าคนงานคนอื่นๆ ลูกจ้างจะมีเวลาพักแค่อาทิตย์ละสี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ช่วงเย็น ผมทำกิจวัตรแบบนี้ทุกวัน เจ็ดวันต่อสัปดาห์ ก่อนจะได้งานร้านอาหารที่แม่กับน้องชายของแม่เลี้ยงทำอยู่ ร้านใหม่เชี่ยวชาญเรื่องไก่ย่างด้วย เสงอยากให้ผมเปลี่ยนนายจ้าง เพราะร้านนี้ดีกว่าและให้เงินมากกว่า การได้อยู่กับแม่ของแม่เลี้ยงที่พูดแต่ภาษาจีนไหหลำทุกวัน และพูดไทยไม่ได้ เลยทำให้ผมได้เรียนภาษาจีนไหหลำจากเธอไปด้วย ชีวิตที่งานใหม่น่าสนใจกว่า และการทำงานที่ร้านจันเพนทำให้ผมมีเงินมากขึ้น ร้านใหญ่กว่ามากและมีหกชั้น แต่การจัดที่พักเกือบจะเหมือนกัน ยกเว้นลูกจ้างนอนบนพื้นชั้นสี่และห้า ระหว่างทำงานที่ร้านนี้ ผมพบและเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าหลายชาติ และเรียนรู้ภาษาจีนอีกสองภาษา ภาษาฝรั่งเศส ญี่ปุ่น และอังกฤษเกี่ยวกับอาหารและการกินอาหารด้วย ผมพูดภาษาอังกฤษพอได้ สามารถตอบคำถามลูกค้าเกี่ยวกับเมนู บอกทางไปโรงแรม และสถานที่น่าสนใจอื่นๆในกรุงเทพได้ ผมเป็นคนขยันและช่วยงานไปถึงในครัว ช่วยเตรียมเครื่องปรุง คิดส่วนผสมของเครื่องเทศ และซอสสำหรับเคลือบไก่จานเด็ดของร้าน ผมเริ่มสนใจอาหารตั้งแต่ตอนนั้น ไม่นานก็มีค่าอย่างยิ่งต่อเจ้าของร้าน เจ้านายเก่าแวะมาชวนผมกลับไปทำงานด้วย เขาถึงกับกล่าวหาว่าเจ้านายใหม่แย่งผมไป แต่ผมก็ยังทำงานที่ร้านใหม่ เพราะให้เงินมากกว่า และสนุกกว่า เพราะได้ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าหลายแบบ ผมเก็บเงินได้เยอะมากตั้งแต่ย้ายมากรุงเทพ เหตุผลที่ผมมีเงินไม่ใช่เพราะผมหาได้เยอะ แต่เพราะไม่มีเวลาใช้เงิน ที่ทำงานใหม่ผมทำงานอาทิตย์ละเจ็ดวัน ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม ได้หยุดอาทิตย์ละสี่ชั่วโมงเหมือนเดิม ทำให้ผมมีเวลาแค่ดูหนังเรื่องนึง หรือซื้อของก่อนรีบกลับมาทำงาน ผมชอบดูหนัง ส่วนใหญ่เป็นหนังอเมริกันภาคไทย นอกจากดูหนังแล้ว ค่าใช้จ่ายของผมมีแค่ซื้อของจำเป็น และเสื้อผ้าใหม่บ้างบางครั้ง ไม่เสี่ยง ไม่ได้รับ ความช่วยเหลือเพิ่มเติมจากแม่เลี้ยงผ่านมาทางยีน้องชายของเธอที่อยู่กรุงเทพ ยีทราบว่าโรงแรมใหม่ชื่อโรงแรมนานา รับสมัครพนักงานรูมเซอร์วิส ต้องการลูกจ้างที่พูด อ่าน เขียนภาษาอังกฤษได้ เพราะแขกโรงแรมหลายคนเป็นลูกจ้างข้าราชการพลเรือนของสหรัฐ และพวก จี ไอ ที่ลาพักผ่อน อาร์ แอนด์ อาร์ จากเวียดนาม แม้จะพูดภาษาอังกฤษได้บ้าง แต่ผมไม่มั่นใจว่าจะผ่านสัมภาษณ์ทักษะภาษาอังกฤษ และไม่เคยสัมภาษณ์งานมาก่อน โชคดีที่ยีให้กำลังใจโดยพูดว่า ไม่มีอะไรจะเสีย คุณอาจจะโชคดี ไปสมัครเถอะ คำพูดของยีทำให้ผมกล้า ผมใช้สามัญสำนึกเตรียมรับการสัมภาษณ์ ใช้ดิกชันนารีไทยอังกฤษ เตรียม สิบห้า คำถามที่คิดว่าน่าจะถูกถามระหว่างสัมภาษณ์ พยายามเตรียมและเขียนคำตอบแต่ละคำถามโดยใช้ภาษาอังกฤษให้ดีที่สุดเท่าที่ผมรู้ เมื่อถึงวันสัมภาษณ์ โชคดีที่ผู้สัมภาษณ์ถามคำถามที่ผมเตรียมมาอย่างน้อยหกข้อ และผมสามารถให้คำตอบที่ท่องจำไว้ได้ เพราะเตรียมมาผมก็เลยตอบได้ การเตรียมตัวและการท่องจำให้ผลคุ้มค่า ยีพูดถูก ผมโชคดีได้งาน ผมตื่นเต้นและมีความสุขมากที่แอบเนียนจนได้โอกาสใหม่นี้ การทำงานโรงแรมไม่เหมือนที่ผมเคยประสบ มันต่างจากร้านอาหาร นานาเปิดโอกาสให้ผมได้ปฏิสัมพันธ์กับแขกเป็นส่วนตัวมากขึ้น เงินที่ได้ทำให้ผมอัศจรรย์ใจและประหลาดใจ ผมแทบไม่เชื่อความโชคดีของตัวเอง พวก จี ไอ อเมริกันหลั่งไหลมาตลอด และที่ผมตกตะลึงคือ คนพวกนี้ใช้เงินเร็วมาก ไม่แปลก ถ้าผมได้ทิปหนึ่งดอลลาร์ หรือได้ถึงห้าดอลลาร์เมื่อนำอาหารหรือเบียร์ไปให้พวกเขา ที่ทำงานเก่าต้องใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะได้เงินที่ผมได้ในห้านาที ผมถาม จี ไอ หลายคนเกี่ยวกับนิสัยการใช้เงินของพวกเขา คำตอบทั่วไปคือ ผมไม่แคร์ว่าจะใช้เงินมากแค่ไหน เพราะผมตายได้ทุกเมื่อหลังกลับไปนาม ทั้งหมดที่พวกเขาอยากทำคือสนุก พักร้อนช่วงสั้นๆให้สนุก และพยายามลืมสถานการณ์ย่ำแย่ในเวียดนาม ผมไม่มีทางรู้ว่าพวกเขาผ่านอะไรมาบ้าง หรือจะเจออะไรอีกบ้าง แต่เข้าใจแนวคิดเรื่องการอยู่ไปวันๆ เพราะมันเหมือนวลีที่ว่า จงกิน จงดื่ม และจงรื่นเริงเถิด เพราะพรุ่งนี้เราก็ตาย ผมไม่ได้ตำหนิที่พวกเขาอยากใช้ชีวิตให้สนุก ทหารหลายนายจะอยู่หนึ่งหรือสองอาทิตย์ และผมคุ้นเคยดีกับหลายคนระหว่างนี้ บางครั้งพวก จี ไอ ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมาก และขอให้ผมเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยว หรือไม่ก็พาพวกเขาไปซื้อของส่วนตัว บางวันผมได้ทิปหนึ่งร้อยกว่าดอลลาร์จากการทำแบบนี้ ผมโกยเงินเป็นว่าเล่น พวก จี ไอ ใจกว้างเรื่องเงิน และผมช่วยให้พวกเขามีความสุขได้พักหนึ่ง ผมอายุประมาณ ยี่สิบ และเก็บเงินได้หลายแสนบาท เกือบ สองหมื่น ดอลลาร์ บางครั้ง จี ไอ บางคนถังแตกก่อนกลับ ผมจะจ่ายค่าแท็กซี่ไปสนามบินให้พวกเขา ผมทำงานที่โรงแรมนานาประมาณหนึ่งปีครึ่ง และเพราะได้เงินเยอะมาก ผมจึงตัดสินใจเอาเงินบางส่วนไปลงทุนในธุรกิจร่วมทุน โดยเปิดร้านอาหาร บาร์ และร้านกาแฟร้านใหม่ ผมพบครอบครัวแอลดริดจ์ขณะทำงานที่โรงแรมนานา